ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเจด OverRoad นะครับก็คลิปนี้นะครับไม่ได้ออกไปตกปลานะครับแต่คือจะมาพูดถึงการเลือกใช้สาย PE นะครับในการตกปลาชะโดนะครับว่าควรจะใช้สายขนาดเท่าไหร่ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็นาๆที่เริ่มต้นในการตกปลานะครับรวมถึงมีความ สนใจแล้วก็อยากที่จะลองตกปลาชะโดดูนะครับก็บางท่านบางนาๆนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้ว่าใช้สายขนาดเท่าไหร่นะครับอุปกรณ์ยังไงก็สำหรับทริปนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับเทคนิคแล้วก็วิธีเลือกใช้สายนะครับรวมถึงอุปกรณ์นะครับเบื้องต้นในการตกปลาชะโดนะครับในส่วนตัวของผมนะที่ผมเลือกใช้อยู่สำหรับนาๆคนที่ตกมาก่อนหรือคนที่มีประสบการณ์แล้วก็สามารถที่แนะนำแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับก็ถ้าผิดถูกยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งตกปลาได้ไม่นานเหมือนกันแต่คือเท่าที่ผมตกมาก็ระยะหนึ่งแล้วผมก็เลยจะมาแบ่งปันนะครับก็สำหรับปลาชะโดเขาก็เป็นปลานักล่านะครับเป็นปลาล่าเหยื่อนะครับนานาทุกคนก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นปลาที่สู้สนุกมากแล้วก็เป็นปลาที่ค่อนข้างดุนะครับสู้ดูเดือดมากนะครับถ้าอุปกรณ์หรือสายเวทขันเหยื่อ ทุกอย่างนะครับไม่เหมาะสมก็เอาตัวขึ้นยากครับผมก็สำหรับสาย PE มันก็มีหลายขนาดนะครับหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับตั้งแต่ขนาด PE 0.6 PE 1 PE 2 แล้วก็ PE 3 แบบนี้นะครับสำหรับผมผมก็จะเลือกใช้สาย PE ขนาด PE 3 นะครับแล้วก็ PE 4 ขึ้นนะครับสำหรับ PE 3 ทำไมถึงเลือกใช้ PE 3 นะครับก็คือ PE 3 ผมจะใช้ในลักษณะของหมายที่ค่อนข้างโล่งไม่รกมากนะครับก็ทำไมถึงเลือกใช้สาย PE 3 ก็เพราะว่าคือมันขนาดหน้าตัดมันจะเล็กกว่า PE 4 อยู่แล้วนะครับก็ทำให้ตีง่ายนะครับตีค่อนข้างดีกว่า PE 4 นะครับแต่ ข้อเสียก็คือถ้าเราเอา PE 3 ไปตีหมายที่ค่อนข้างรกนะครับก็อาจจะขาดนะครับกรณีที่หมายนั้นเป็นป่านะครับอย่างเช่นป่ามายาลาบอย่างนี้ครับ มันรกจริง ต้องขยับไปให้อีก อู้ ครับสำหรับประสบการณ์ที่เคยเจอมากับตัวนะครับก็คือไม่ได้ตั้งใจไปตกชะโดนะครับก็คือติดอุปกรณ์ขนาดเล็กไปนะครับเป็นคันเวท8-16 แล้วก็แต่สายในรอกนะครับเป็นสาย 1.5 นะครับไปตีปลาช่อนนะครับแต่คือมันผิดคิวนะครับก็หมายนั้นมีปลาชะโดนะครับประมาณ 3-4 โลนะครับสาย PE 1.5 นะครับเดี๋ยวมีนะครับในคลิปนะครับขาดครับผมจะเหลืออะไรไม่เหลือนะครับขาดทันทีครับผม อู้ นั่นแหละครับก็หมายมันค่อนข้างรกด้วยแล้วก็สายอุปกรณ์เราไม่ถึงนะครับก็หมดสิทธิ์นะครับเอาตัวไม่ได้นะกลับกันถ้าหมายนั้นนะครับวันนั้นนะครับถ้าผมเอาชุดใหญ่นะครับคันตกชะโดแล้วก็สาย PE 3หรือ PE 4ไปผมมั่นใจเลยครับว่ายังไงก็ได้ตัวนะครับประมาณนี้ครับนั้นแล้วก็สำหรับ PE 4นะ PE 4ผมจะเลือกใช้ในหมายที่เป็นป่านะครับเป็นป่ารกๆอย่างเช่นป่ามายาลาบหรือหมายที่ มั่นใจเลยว่ายังไงก็เอาตัวค่อนข้างยากนะครับก็ต้องเลือกเป็น PE 4ขึ้นนะครับแล้วก็ช็อคที่ใช้ก็ช็อค50 ปอนด์ขึ้นนะครับก็ใครจะใช้เป็นฟลูโรคาร์บอนหรือว่าสายช็อคธรรมดาก็ได้ในเรื่องของการถักสายหน้าของผมก็ผมไม่ได้ซีเรียสนะถักด้วยก็ได้หรือว่าไม่ถักก็ได้ผมจะถักสายหน้านะครับในกรณีที่ผมใช้ตีเหยื่อยางนะครับเคยไปตกแล้วโอกาสปลาชะโดมันจะอมเหยื่อทั้งตัวมันมีเยอะกว่าพวกเหยื่อที่เป็นพวกเหยื่อ buzzbait อย่างเงี้ยครับใบเคาะอย่างเงี้ย เนี่ยเวลาปลาชะโดมันงับโอกาสที่มันจะถึงสายอ่ะมันค่อนข้างที่จะ น้อยนะผมยังไม่เคยตกปลาชะโดด้วยเหยื่อพวกเหยื่อ ใบพัดเหยื่อ buzzbait นะครับยังไม่เคยเจอในกรณีที่ปลาชะโดมันงับแล้วมันถึงสายช็อคนะครับยังไม่เคยนะครับแต่คือถ้าเป็นเหยื่อยางอ่ะโอกาสที่มันจะ อมทั้งตัวมันมีมากกว่าผมก็จะถักสายหน้านะครับเพื่อป้องกันฟันมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับเลือกใช้สายก็มันมีหลายแบรนด์นะครับก็ ผมใช้มาค่อนข้างเยอะนะอันนี้ ขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับจากพวกอุปกรณ์ที่ผมใช้นะทุกอย่างที่ผมใช้ก็คือเป็นเงินส่วนตัวที่ผมใช้นะครับก็จะมีหลายแบรนด์เลยครับก็ PE 3แล้วก็ PE 4นะครับที่ผมเลือกใช้แล้วกิฟที่ผมเลือกใช้สำหรับตกงานปลาชะโดก็จะเป็นเบอร์ 2แล้วก็เบอร์3นะครับสำหรับ PE 2หรือ PE 1ลงมานะครับผมว่าถามว่ามันตกได้ไหมมันตกได้นะครับแต่แค่หมายที่โล่งๆอ่ะก็โอเคนะครับสำหรับคนที่อยากลองนะแต่ส่วนตัวผมถ้าตกปลาชะโดผมจะเลือกเป็น PE 3ขึ้นไปนะครับผมสรุปก็สาย PE ในการตกปลาชะโดก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับก็แล้วแต่ งบประมาณของแต่ละคนนะครับ รวมถึงความชอบของส่วนตัวนะครับ อันนี้จะไม่เจาะจงว่าเป็นของแบรนด์หรือค่ายไหนนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการตกปลาผมว่ามันคือโอเคละเราจะไม่พูดถึงอุปกรณ์เหยื่อรวมทั้งของแพงไม่แพงอันนี้จะไม่พูดถึงนะก็ประมาณนี้แล้วก็คันที่ใช้ในการตกชะโดผมว่า 10-20 ขึ้นน่าจะโอเคนะครับไอสาย PE 3 PE 4 ก็สบายนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหมายรกๆก็จะเป็น แนะนำเป็น 10 2 25 อย่างเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับคันที่อ่อนอย่างเช่นเวท5-12 8-16 อย่างเงี้ยเราก็ใช้สายที่ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็เหยื่อที่เบานะครับ ก็ให้มันสัมพันธ์กันนะครับ อย่างเช่น PE 2 PE 1 ลงมานะครับ ถ้าเราใช้คันที่เวทอ่อนนะครับ ไปใช้สายที่ใหญ่เหยื่อที่หนักนะครับ มันก็ตีออกค่อนข้างยากสำหรับคันที่ เป็นเวทแข็งนะ10 20 12 25 อย่างนี้เราก็เลือกใช้สายที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น PE 3 PE 4 ขึ้นไป แล้วก็เหยื่อนะครับเป็นเหยื่อ 12 กรัม 20 กรัมอย่างเงี้ยขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับ หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม อยากแนะนำนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผม